เจ้าอาวาสวัดในอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงเรียกร้องให้ภาครัฐดำเนินการตามมติที่ประชุมค่ะเรื่องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการฌาปนกิจผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ที่เสียชีวิตนะคะด้านเทศบาลนครนครศรีธรรมราชรณรงค์ให้ประชาชนลงทะเบียนฉีดวัคซีนเนื่องจากเทศบาลแห่งเดียวนั้นที่มีโรงพยาบาลท้องถิ่นเป็นของตัวเองค่ะ นายกนพเกตชาตินายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชรณรงค์ฉีดวัคซีนโควิด -19 โดยใช้วิธีการเดินเข้าหาประชาชนทุกครัวเรือนที่มีประชากรกว่า 100,000 คน โดยเทศบาลนครนครศรีธรรมราชถือเป็นเทศบาลแห่งเดียวของประเทศนะคะที่มีโรงพยาบาล เป็นของท้องถิ่นเองมีแพทย์ 12 คนมีพยาบาล 70 คนและมีบุคลากรทางการแพทย์อีกจำนวนหนึ่งจึงพร้อมให้บริการฉีดวัคซีนทั้ง 100,000 คน ด้านเจ้าหน้าที่ด่านกักกันสัตว์สงขลานำเครื่องฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเข้าทำการฉีดพ่นบริเวณพื้นที่โดยรอบทัณฑสถานหญิงเรือนจำจังหวัดสงขลาและเรือนจำกลางสงขลาซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเมืองสงขลาเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนรวมถึงเจ้าหน้าที่หลังจากมีข่าวการติดเชื้อโควิด -19 ในเรือนจำในกรุงเทพมหานครจำนวนมากขณะที่ในจังหวัดสงขลาเองก็มีผู้คุมเรือนจำติดเชื้อโควิด -19 1 คนรักษาหายแล้วค่ะ ส่วนที่จังหวัดพังงามีการจัดตั้งกลุ่มในนามกลุ่มอิสระนำน้ำยาฆ่าเชื้อฉีดพ่นให้แก่บ้านเรือนของประชาชนภายในเขตเทศบาลเมืองพังงาเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อโควิด -19 พร้อมจัดตั้งศูนย์ให้การช่วยเหลือแก่ประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 สร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลโดยกลุ่มอาสาสมัครดังกล่าวได้จัดหาซื้อน้ำยาฆ่าเชื้ออุปกรณ์การฉีดพ่นพร้อมชุดป้องกันและเข้าดำเนินการฉีดพ่นด้วยตัวเองค่ะ และนี่คือบรรยากาศงานฌาปนกิจชายวัย 64 ปีที่เสียชีวิตหลังจากที่ติดเชื้อโควิด -19 ภายในวัดคลองขุดตำบลหานโพอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมามีเพียงญาติเข้าร่วมงานประมาณ 30 คนมีการสวดพระอภิธรรมก่อนนำศพขึ้นเมรุโดยไม่มีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลหรือแม้แต่อสม.เข้าร่วมค่ะมีเพียงเจลล้างมือเพียง1ขวดที่ทางวัดได้จัดเตรียมเอาไว้ให้ค่ะ พระอธิการจรัญชาตาสโพเจ้าวาดวัดคลองขุดก็บอกว่าการประชุมคณะสงฆ์ร่วมกับหน่วยงานของรัฐมีมติให้รัฐรับผิดชอบกับศพผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทุกประการแต่ทราบว่าทางญาติต้องเสียค่าหีบศพรวมค่าขนส่งจำนวน 16,000 บาทซึ่งทางโรงพยาบาลจัดหารถกระบะบรรทุกศพให้แต่ทางญาติต้องหาผู้ขับเองจึงทำให้การเคลื่อนย้ายศพนั้นล่าช้าค่ะ